วันนี้เดี๋ยวจะขอส่งพลังให้จะได้มีโชคลาภดีๆ เอาพลังที่ผมสะสมโดยเฉพาะเรื่องของสมาธิ ผมฝึกสมาธิตั้งแต่3 ขวบ ปัจจุบันนี้อายุ56 ปี 53 ปีเต็มที่อยู่กับลมหายใจอยู่กับสมาธิ 24 ชั่วโมง ขอพลังของผมส่งให้กับทุกคนที่ดูรายการผม ให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวัง พลังของผมจะแผ่ไปสู่ความสำเร็จของคุณผู้ชมทุกคน เตรียมตัวนะครับ 1 2 3 4 5 สุดยอดที่สุดในจักรวาลรักทุกคนนะครับ อ่ะมีคำลูกอาทิตยาบอกขอน้อมรับคำทำนายอ๋อมิมิอ๋อมินิโฟนนี่ที่แท้ก็คือลูกอาทิตยานี่เอง ว้าวลูกนลินบอกตุลาค่ะน้อมรับ สุปวีบอกมกราค่ะพ่อขอน้อมรับทัศนาลัยบอกรักพ่อแกนแพตตี้บอกธันวาคมน้อมรับ เดชชัยบอกสาธุ โซเฟียบอกรักพ่อน้องกิฟ11 11ไม่มีคำแต่เป็น11 11ณพัฒสนันบอกขอบคุณค่ะ ธนิตบอกว่าขอบคุณพ่อแกนครับรักพ่อที่สุดในจักรวาลครับเช่นกันครับลูก ใครรักพ่อที่สุดในจักรวาลพ่อส่ง หัวใจให้นะเปิดปั๊บเปิดปั๊บเปิดปั๊บ อ่ะถ้ารักกัน ดูรายการนี้ชอบบอกว่า เรารัก พ่อแกน เขียนมาได้เลยนะ ถ้าชอบรายการนี้นะเขียนคำว่าเรารักพ่อแกนแล้วเดี๋ยวจะเปิดดูแต่ถ้าเป็นแค่ FC ก็เรารักหมอแกนหรือเรารักอาจารย์แกนเพราะคนเราผมอยู่ได้ในทุกสถานะ ไม่ได้หมายถึงผมต้องเป็นพ่ออย่างเดียวแต่ผมภูมิใจที่ผมมีลูกแต่ผมก็ภูมิใจที่มี FC เรารักพ่อแกนนะโซเฟีย ถ้าชอบรายการนี้เขียนว่าเรารักพ่อแกน ทัศนาลัยลูกกบทรยาเบญจมาศ บอกเรารักหมอแกนเนาะนั่นเมื่อกี้เรารักพ่อแกนลูกนลินเรารักพ่อแกน วิไลพรบอกว่าเรารักพ่อหมอแกนลูกแหม่มธนิตเขียนมาเลยโสภิตาบอกเรารักหมอแกน อ่านแทบไม่ทันแต่เดี๋ยวจะไปอ่านต่อ เรารักหมอแกน PPJR Junior เนาะ ประกอบแก้วบอกเรารักหมอแกนเห็นไหม FC เยอะอยู่สุวัฒน์สุพรรณาเรารักหมอแกน ขอเป็น หมอแกนและพ่อแกนในดวงใจของคุณผู้ชมทุกคนนะครับตึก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  <laughs> ไม่บายครับ อ่ะ Princess อบอกเรารักพ่อแกนเปาบอกเรารักหมอแกนพระจรินเรารักพ่อแกน ลูกนรินเรารักพ่อแกน เบญจมาบอกเรารักหมอแกน111บอกว่าเรารักพ่อแกนครับโอ้สุดยอดครับตึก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  ลูกทิตยาบอกเรารักพ่อแกนสาภพเรารักพ่อแกนและน้องคิด ลูกจีบอกเรารักพ่อแกนลูกยังซูเรารักพ่อแกนสิงคำเรารักพ่อแกนลูกจลาลัยบอกเรารักพ่อแกน ทางศรีสอนบอกเรารักพ่อแกนคนญี่ปุ่นบอกยิ้ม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 ตลอดค่ะ วุฒิชัย เรารักครับ รักครับ เรารักหมอแกนก็ได้เรารักพ่อแกนก็ได้เอาตามสถานะที่คุณผู้ชมศรัทธาเนาะบางครั้งความศรัทธามันต้องใช้เวลานะ ความเชื่อมั่นต้องใช้เวลาขอให้ดูรายการผมแล้วก็ปฏิบัติทฤษฎีโพเพทัสนะมันราคาแค่0 บาทแล้วเรามาดูว่าความศรัทธานี้มันจะยั่งยืนหรือเปล่า นะ อ่ะ แพทที่เรารักหมอแกน มิมิก็คือลูกอาทิตยาเนาะเรารักพ่อแกน อ่ะปวีนาบอกเรารักพ่อแกนบ๊ายบายครับ ส่งพลังให้แล้วนะ